ขโมยฝรั่ง
FC ตุกๆ หลายเด้
ลูกค้ามาขโมยฝรั่งอีกแล้ว
ข้างบ้านก็หลายเด้ตุก
ไม่ มันบ่ค่อยบ่มั่นใจว่ะ
ข้างบ้าน เราก็ต้องทำคอนเทนต์
ไม่ได้เป็นย่อนๆ แสดงว่า
ได้หลายกว่า 3 โลแล้วเหรอยาย
อันนี้ก็บ่โอเค เข้าใจ
นี่ ชิง
พูดถึงมันนั่น นั่นเขาก็ต้องเอาน้อยๆ แปะเด้ มันก็บ่โอเค
อะไร